ขอเลือกหมวดโดนเทฮะ
เลือกแล้วนะครับโดนเท แปลกเนาะ
มีคู่อยู่แล้ว
คน มีคู่อยู่แล้วมีความรักดูจะแบบสวีทกันด้วย เลือกหมวดโดนเท แสดงว่าที่ผ่านมาก่อนจะมาเจอพี่สวงนี่คือโดนเทมาตลอด
แล้วก็จะไม่กลับไปเจอมันอีกแล้ว
งั้นแสดงว่าต้องคุ้นเคยกับคำในข้อนี้แน่นอนลองดูแล้วกันนะ
ครับ
คำแรกครับผมขอคำปริศนาครับ กับหมวดโดนเทนะฮะอักษรมาครับ ข้างหลังผมถึงขั้นสะบัดว่าโอ๊ยเลยนะครับ
โอ้โหแล้วนะครับ
กดแล้ว
พี่เก๋งกดแล้วตอบว่า
อกหักรักคุดครับ
ก่อนจะมาเจอพี่สวงเนี่ยเคยไหม
เคยฮะแต่ลืมไปหมดแล้ว
อันแน่ ตอบว่าอกหักรักคุดเป็นคำตอบที่ มาคำต่อไปดีกว่านะครับกับหมวดที่พี่เลือกเองนะครับโดนเทพร้อมนะครับ ผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ กดแล้ว
พี่เก๋งกดแล้วครับพี่เก๋งตอบว่า
ทิ้งไว้กลางทางครับ
เคยโดนทิ้งไว้กลางทางไหมฮะ
ไม่เคยครับไม่เคย
ไม่เคยแล้วเคยทิ้งเขาไหมฮะไว้กลางทาง
ไม่เคยเหมือนกันฮะ
คิดดีๆคิดดีๆ
เคยมีรถน้ำมันหมดครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวนะฮะแล้วทิ้งรถไว้หรือทิ้งผู้หญิงไว้ฮะ
ทั้งรถทั้งคนเลยฮะ
พี่ส่งคิดดีๆนะฮะคิดดีๆนะครับ คิดดีๆนะครับ
ก็ทุกวันนี้ก็ขึ้น MRT ตลอดค่ะ
อ่ะลองดูว่าถูกไม่ถูกนะครับตอบแล้วว่าทิ้งไว้กลางทางเป็นคำตอบที่ สบายๆเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เหลือเวลาอีก22วินาทีกับคำสุดท้ายนะครับทิ้งให้เวลาหมดได้เลยนะฮะแล้วมีโอกาสในการตอบนะครับ
ครับผม
พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
หมวดโดนเทผมขอคำปริศนาครับ
ยาวปื๊ดเลย
อักษรมาครับ
ปล่อยเวลาหมดเลยครับ หมวดโดนเทนะครับจะเป็นคำว่าอะไรได้บ้างนะครับ ได้ไหมครับพี่เก๋ง ตอบว่า
คนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเองฮะ
พี่ส่งคิดว่าตอบถูกไหมครับ
ถูกค่ะ
แรกๆก็ดูน่ารักหลังๆดูหมั่นไส้ เอาอกเอาใจกันเหลือเกิน ตอบมาแล้วครับว่าคนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเองเป็นคำตอบที่
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.